สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Investor Network เช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ใครที่ยังไม่ได้สมัคร Exchange ที่เอาไว้เทรด Bitcoin นะครับ หรือว่า Cryptocurrency นะครับ ก็สามารถสมัครใต้คลิปวิดีโอนี้ได้นะครับ เป็น Exchange ของ Binance นะครับ ซึ่งเป็น Exchange ที่มียอดซื้อขายนะครับ สูงที่สุดในโลกนะครับผม แล้วก็เป็นอันดับหนึ่งด้วยนะครับผม เวลาที่ทุกคนสมัครแล้วนะครับ หน้าจอเนี่ยมันจะมาขึ้นแบบนี้นะครับผม การตั้งค่าให้มันเป็นหน้าจอแบบ standard เหมือนทั่วไปนะครับผมที่มันมีหลาย ๆ ฟังก์ชันนะครับ ให้เรามากดตรงนี้นะครับ เราไม่ต้องตกใจนะ เวลาที่มันขึ้นมาหน้าจอแบบนี้นะครับ มันมีวิธีแก้ไขอยู่นะครับ ก็คือ ถ้ามันขึ้นหน้าจอแบบนี้นะครับ มันจะคือฟังก์ชันของ Binance Lite นะครับผมซึ่งจะเป็นฟังก์ชันที่เราไว้ซื้อขายนะครับได้อย่างเดียวนะครับ แล้วก็ทำการฝากโอนได้อย่างเดียวนะครับ มันจะไม่สามารถแบบเทรดได้เหมือนกับหน้า standard ทั่วไปนะครับ เราก็มาเปลี่ยนตรงนี้นะครับผมมาที่รูปคนตรงนี้นะครับ เมนูคนตรงนี้ กดเข้าไปหนึ่งทีนะครับ แล้วก็ให้เรามากดปิดตรงนี้ครับผม นี่ กดปิดไปหนึ่งทีนะครับ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นแบบนี่หน้าจอแบบนี้นะครับผม ที่มันจะมีฟังก์ชันเยอะแยะมากมายนะครับ ที่เราสามารถทำการเทรดได้เลยนะครับ แล้วก็ใครที่ชอบเป็นโหมดมืดนะครับ ก็สามารถมาแก้ไขตรงนี้ได้นะครับ ก็กดมาที่หน้าเมนูคนตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ ก็มากดตรงรูปพระจันทร์ตรงนี้นะครับผม กดหนึ่งทีนะครับ มันก็จะมาเป็นโหมดมืดแบบนี้นะครับผม ก็ง่ายๆแค่นี้เลยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้สมัครนะครับ ก็สามารถสมัครใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ พร้อมกับส่วนลดพิเศษนะครับ ในเรื่องของค่าธรรมเนียม 20%ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ